สินค้าอะไรที่คุณจะไม่มีวันซื้อออนไลน์ครับพอดแคสต์ในตอนนี้นะครับผมจะมาชวนคุณคุยว่า เราซื้อของออนไลน์ตอนนี้เริ่มซื้อเป็นชีวิตประจำวันแล้วนะสั่งของออนไลน์ซื้อของออนไลน์แต่มีบางอย่างที่คุณจะไม่ค่อยอยากซื้อออนไลน์หรือไม่ จำเป็นจะต้องไปเห็นของจริงไปลูบไปสัมผัสไปจับไปลองหรือไม่ครับเรามาชวนคุยกันในหัวข้ออะไรที่คุณจะไม่ซื้อบนโลกออนไลน์ในพอดแคสต์ตอนนี้ครับ สวัสดีครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy พอดแคสต์ตอนนี้ครับเราก็มาชวนคุยกันในหัวข้ออะไรที่เราจะไม่ซื้อบนโลกออนไลน์ ลองคิดถึงชีวิตปัจจุบันหลังจากที่โควิด ผ่านพ้นมาระลอก2จนจะจบระลอก2หวังว่าจะจบนะครับ ซึ่ง บางแต่ก่อนนะไม่เคยสั่งอาหารก็สั่งอาหารบนโลกออนไลน์ หนังสือ ปกติผมจะไปเปิดดูก่อนหลังๆผมก็ซื้อหนังสือบนโลกออนไลน์ครับ ไอ้เรื่องการซื้อของออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับแต่จากประสบการณ์ตัวเองนะครับผมจะซื้อของออนไลน์ถ้าของสิ่งนั้น 1. ราคาไม่สูงหรือถูกๆ 2. ของเล็กๆของง่ายๆเคสมือถือถุงเท้าอะไรที่แบบ หาง่ายๆไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ 3. ตรงข้ามเลยของหายากโอ้โหอะไรชิ้นนี้ต้องวิ่งไปคลองถมยากจังเลย search แล้วผมซื้อออนไลน์ 4. ครับของที่ได้มาตรฐาน เอ้ยมันเหมือนกันทุกที่อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกโอเคนะครับเช่นสมมติผมซื้อขาตั้งกล้อง ซื้อไอตัวฟิลเตอร์ที่มันต้องใส่เลนส์นะครับซื้อออนไลน์ได้มันยี่ห้อเดียวกันมาตรฐานหมด 5 ครับ ของที่รอได้ถ้าต้องใช้พรุ่งนี้ผมจะวิ่งไปที่ห้างแต่ถ้าอีกสัก4วันค่อยใช้ซื้อออนไลน์ก็ได้ หรือว่าไม่นับนะข้อที่6ก็คือของกิน ของบริการ ถามกลับกันคุณลองคิดตามผมนะแล้วอะไรครับที่คุณ จะไม่ซื้อออนไลน์ จริงหรือไม่ครับข้อที่1ของที่ราคาสูง เช่นอะไร เอากล้องก็ได้กล้องถ่ายรูป 250,000 ซื้อออนไลน์ไหม คุณจะไปแบบ ขอจับคำนาฬิกา ถ้าไม่นับเซียนๆนะคนที่เขาเซียนๆเล่นนาฬิกาเขารู้กันอยู่แต่ให้ผมไปซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งสัก 78,000 แค่ 30,000 ผมก็ไม่ซื้อละออนไลน์ ขอดูหน่อยเถอะ 2. ของใหญ่ๆ ตู้เย็น ทีวีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตัวดีเลยนะครับผมก็กลัวเดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์เห็นใน Shopee Lazada ใหญ่ๆซื้อมาปุ๊บปรากฏว่าอันจิ๋วนิดเดียวถ่ายซะรูปใหญ่กลัว เพราะว่ามีคนทักบ่อยมากว่าโอ้โหซื้อของ2 เมตรออกมาได้20 เซน ของใหญ่ๆคนไม่ค่อยกล้าซื้อออนไลน์ 3 ครับ ของที่ต้องเห็นด้วยตา เช่นเพชร พลอยนาฬิกาก็นับพระ ต้องส่องต้องจับเราจะไม่ซื้อออนไลน์ 4 ครับของที่ต้องการการบริการรวมไปถึงต้องการคำปรึกษาครับของบางอย่างมันมีปัญหาทางเทคนิคเช่นสมมติผมจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นผมก็จะไปถามก่อนว่าเฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นนี้สมมติเครื่องดูดฝุ่นไดสันนะมันดียังไงน้องอธิบายให้พี่ฟังหน่อยสิหรือต้องไปขอคำปรึกษาเช่นซื้อคอมพิวเตอร์นะครับบางทีก็ต้องไปถามเขาว่าน้องมันตอนนี้มันรุ่นอะไรแล้วอะ CPU Memory มันเท่าไหร่ต้องไปคุยกับคนขาย ซื้อหูฟังถามขอลองหน่อยเสียงเป็นยังไงบ้างเพราะลองออนไลน์มันลองไม่รู้อะครับเสียงเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่เราจะไม่ซื้อนะครับ แต่ล่าสุดเกิดขึ้นในชีวิตตัวเองเลยครับ ผมกำลังขยายออฟฟิศอยู่และผมต้องซื้อตู้เย็นนะครับ ผมก็คิดแค่ว่าชีวิตเลย ตู้เย็นเราต้องไปซื้อโฮมโปรหรือว่าผมชอบไปซื้อพารากอนเพราะว่ามีโปรโมชั่นบัตรเครดิต ผมก็เลยยอมเสียเวลาตัวเองนั่งรถไปโฮมโปรวันนั้นไปโฮมโปร ไปเดินดูในตู้เย็น ผมเปรียบเทียบให้เห็นก่อนนะครับหน้าร้านเวลาเราไปที่โฮมโปรหรือไปที่ Power Mall Power Buy เนี่ยข้อดีก่อนนะข้อดีก็คือ 1. ผมจะเห็นขนาดจริงผมยืนดูผมจะรู้ว่ามันสูงเท่านี้กว้างเท่านี้ ไปใส่ในช่องนี้พอดีไหม 2. ผมจะเห็นสีจริง 3ครับ ผมจะเห็นราคาพิเศษตอนนั้นๆเลยนะ 4ครับ ส่วนใหญ่แล้วพวกโฮมโปรหรือว่าของใหญ่ๆเนี่ยเขาแก้ปัญหาก็คือเขาส่งให้ฟรี มูลค่าถ้าโฮมโปรก็ 6,000 บาทเขาส่งฟรีตู้เย็นมันเกินอยู่แล้วส่งให้ฟรีครับ 5. การประกัน คล้ายๆกันประกันจะซื้อออนไลน์ซื้อออฟไลน์เนี่ยเขามีประกันให้หมดอยู่แล้วแล้วแต่ยี่ห้อ 6 ครับ การบริการ ปกติการบริการเราซื้อของพวกนี้การบริการจะเกิดจาก2ที่นะ1คือที่ที่เราซื้อกับ2คือแบรนด์ที่เราซื้อ ทีนี้มาดูข้อจำกัดกันบ้างหน้าร้านครับเมื่อกี้ผมบอกว่า ขนาดตู้เย็นใช่ไหมตู้เย็นที่เขาโชว์อยู่ใน ห้างที่ผมไปเดินดูนี่นะครับ ต่อให้มีพื้นที่ใหญ่แค่ไหนเขาก็มีบางรุ่นบางขนาดที่เขาเอามาโชว์ รุ่นที่ผมอยากจะซื้อ มันไม่มี เขาพนักงานก็เลยเชียร์ว่าพี่ไปซื้อรุ่นนี้แทนสิแปลว่าอะไรครับมันมีข้อจำกัดของทาง พื้นที่การแสดง แปลว่าถ้าไปตามห้างสรรพสินค้า Power Buy Power Mall Home Pro เนี่ยจะมีบางรุ่นบางขนาด 2. จะมีบางสีครับ 3. จะมีบางยี่ห้อแปลว่าแม้ว่าผมเดินทางนะครับเดินทางไปถึงที่เลย ผมก็ยังมีข้อจำกัดว่าออปชันที่ผมเลือกเนี่ย มันไม่ครบ แล้ววันนั้นเนี่ยผมไปเดินโฮมโปรเนี่ยประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับซึ่งแวะมาดูหมวดตู้เย็นจริงๆไปซื้ออย่างอื่นด้วยนะครับไปหมวดตู้เย็นเนี่ยใช้เวลาแค่15นาทีเดินรอบหนึ่ง แล้วน้องเขาก็บอก พี่ครับพี่อยากได้กี่คิวบอก20คิวขึ้นไปขนาดนี้สรุปออกมาได้แค่2ตัวที่เขามีนะได้แค่2ตัว ผมบอกโอ๊ยน้องผมไม่ค่อยชอบ2ยี่ห้อนี้ ช้อยมากกว่านี้ไม่มีหรอไม่มีแล้วครับ เป็นคุณคุณทำไงผมก็ต้องคิดต่อ ตู้เย็นมันใหญ่นะ โอ้ยสงสัยพรุ่งนี้ต้องไปพารากอนแล้วคิดแค่นี้ต้องพรุ่งนี้ต้องไปพารากอนแล้วหรือว่าจะยอมเดินทางไปเอ็มโพเรียมดีชอบไปซื้อของเอ็มโพเรียม เดินทางไปกลับก็ต้อง3 ชั่วโมงอ่ะแล้วเขาจะมีรุ่นที่เราอยากมีหรือเปล่าอ่ะ โทรไปถามยากไหมวันรุ่งขึ้น ก็เลยทดสอบตัวเอง ตู้เย็นเครื่องนึงเนี่ยที่ผมจะซื้อเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าบาทนะมันใหญ่พอสมควร ผมเลยลองคิดกลับกันนะครับว่าเอ๊ะ โลกออนไลน์เขาบอกว่าคนเขาซื้อกันแต่ของเล็กๆแล้วของใหญ่ๆ ผมต้องการอะไรจากตู้เย็น ผมถามตัวเองผมต้องการอะไรจากตู้เย็น 1ผมอยากเลือกขนาดได้อ้าวก็รู้นี่กี่คิวผมก็เลย search ตู้เย็นผมเลือกขนาดได้ 2ผมอยากเลือกยี่ห้อได้เข้าไปใน Shopee Lazada มันติ๊กยี่ห้อได้ด้วยเลือกขนาดได้ยี่ห้อได้ 3ผมเลือกสีได้ด้วยมันมีสีให้ข้อดีของการซื้อผ่านแพลตฟอร์ม Shopee หรือ Lazada เนี่ยถ้าสินค้าที่ส่งมาไม่ตรงปก คุณบอก Shopee หรือ Lazada ได้เราก็จะทำการ refund กัน วันนั้นผมก็เลยเลือกตู้เย็นจากขนาด สี ราคา พอได้รุ่นมานะครับนี่คือการเปรียบเทียบและมันเป็นจุดอ่อนกับจุดแข็งนะครับพอผมได้รุ่น ยี่ห้อนี้โมเดลนี้ปุ๊บผมแปะใน Shopee ผม search เลยปรากฏว่ารุ่นเดียวกันนี้มีขายอยู่10 ร้านค้า และมีอยู่ร้านเดียวถูกกว่าร้านอื่น โห ถูกกว่าประมาณ 15% หลายพันบาทอ่ะ ผมก็เลยเข้าไปร้านนี้แล้วผมก็อ่านรีวิวเอ้าคนชมคนชมคนชมผมก็เลยโทรไปหาร้านนี้ก่อนโทรไปก่อนน้องครับผมจะซื้อตู้เย็นรุ่นนี้มีของไหมเขาบอกมีครับพี่ให้บริการดีนะครับ เพราะอย่าลืมนะเราไม่ซื้อของออนไลน์เพราะว่าเราต้องการคำปรึกษาผมก็เลยปรึกษาว่าน้องมันตกรุ่นหรือยัง ผมมีพนักงานอยู่เท่านี้คนผมใช้แบบนี้มันจะเสียง่ายไหม มันมี4บานเปิดดีไม่ดีเขาให้คำปรึกษาค่อนข้างจะดี ผมก็ตอบว่า น้องผมอยากซื้อเงี้ยผมซื้อใน Shopee ได้ไหมเขาบอกได้เลยครับพี่พี่เข้าไปซื้อใน Shopee นะหนูจัดส่งให้ฟรี ผมก็เลยจบบทสนทนาวันนั้นแล้วก็กลับมาครับ ซื้อตู้เย็น 30,000 กว่าบาท บน Shopee มันดูเป็นเรื่องง่ายๆคือคลิกเดียวจบแล้วผมก็เลยมาวิเคราะห์ครับว่าอะไรคือข้อดีของการซื้อตู้เย็นนะ บน Shopee ผมบอก Shopee เลยก็ได้นะครับเราเป็น partnership กับ Shopee อยู่แล้วนะครับ1ขนาดถ้าไปหน้าร้านคุณเลือกได้เท่าที่เขาแสดง ถ้าออนไลน์คุณเลือกขนาดอะไรก็ได้ครับ2สี หน้าร้านต่อให้คุณไปคุณเห็นสีนี้และอีกสีหนึ่งอ่ะเขาไม่เอามาโชว์หรอกครับมันใหญ่ เพราะฉะนั้นสีบนโลกออนไลน์กับหน้าร้านตู้เย็นน่ะผมซื้อไม่ได้สีพิเศษพิสดารสีเทาๆผมใช้งานที่ออฟฟิศไม่ได้ซีเรียสมากโอเค สีไม่มีปัญหา3ครับ ราคาอันนี้เด็ดสุดเพราะว่า สินค้ามันเป็นแบรนด์ผมเลือกแบรนด์ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเทียบราคาได้เป๊ะ ถ้าร้านนี้จะขายสินค้าแบรนด์นี้แบบย้อมแมวขายผมก็จะฟ้อง Shopee เพราะ Shopee เป็นคนกลาง ถ้าผมฟ้อง Shopee ร้านนี้เขาก็จะขายได้ไม่ดี เพราะว่ารีวิวจากลูกค้ามีผลต่อการขายของเขามาก ข้อถัดมาครับการประกัน คุณบอกคุณไปซื้อโฮมโปรคุณไปซื้ออันนี้คุณมิ้นรับประกันได้เหรอเขารับประกันด้วยแบรนด์ครับ ผมซื้อสมมติผมซื้อยี่ห้อชาร์ปก็ชาร์ปรับประกัน ซื้อที่ไหนก็รับประกันด้วยแบรนด์ ถัดมาจากการประกันเนาะการบริการ เอาจริงๆ ซื้อตู้เย็นเราต้องการการบริการอะไรครับ 1. จัดส่ง ส่งแล้วไงก็ตรวจสภาพไม่มีรอย และร้านค้าก็ให้กรอกการรับประกันของร้านค้า และการรับประกันของแบรนด์ก็กรอกเหมือนปกติ คุณไปซื้อโฮมโปรคุณก็กรอกแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นตอนที่คุณไปซื้อโฮมโปรคุณไปซื้อ Power Mall คุณไปซื้อตามห้างเซ็นทรัลอะไรก็ได้ คุณน่ะคุยการบริการกับพนักงานที่เขาขาย พอเป็นโลกออนไลน์ คุณก็เลยกังวลเพราะคุณไม่เคยเห็นหน้า ผมแนะนำว่าคุณดูชื่อร้าน และคุณโทรไปเลย ผมก็โทรไปคุยเลยนะครับ ถามชื่อด้วยน้องชื่ออะไรครับ ถามชื่อเพื่อมีปัญหา จะได้อ้างอิงชื่อพนักงานได้ และข้อดีที่ผมได้จากการซื้อตู้เย็นใน Shopee ในครั้งนี้นะครับ 1. ผมประหยัดเงินไปได้ ผมไปเทียบแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปเทียบนะครับ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ย ประมาณ 10-20% 30,000 บาท 10% นี่ 3,000 นะครับ 20% นี่ 6,000 2. ผมประหยัดเวลาไปได้ประมาณ 4 ชั่วโมง ผมเลือกตู้เย็นอยู่แค่ประมาณ 30 นาทีเองนะครับ ชีวิตจริงๆ ถ้าเดินทางไปห้างเนี่ยไปกลับต้องโอ้โห 3-4 ชั่วโมงครับ ไปกลับเดินอีกเนาะ 3 ไม่มีค่าเดินทางเกิดขึ้นเลยนะครับ วันนั้นการทำงานเรียกว่าประสิทธิภาพเต็มเปี่ยม เพราะว่าเช้าประชุม แล้วก็มีเวลาเบรกอยู่ 30 นาที ผมเลือกซื้อตู้เย็นซื้อเสร็จ วันรุ่งขึ้นผมได้ของเลยนะครับมันรวดเร็วแบบมหาศาลเลยไม่รู้อธิบายไงมันเร็วมาก แต่มันเป็นเรื่องแปลกมากว่าพอไปนั่งคุยกับเพื่อน นั่งคุยกับพี่น้อง นั่งคุยกับผมพูดประโยคแรกวันนี้ซื้อตู้เย็นมาใน Shopee ทุกคนถามผมว่า ได้ตู้เย็นจิ๋วหรือเปล่า คือสั่งใหญ่ได้เล็กหรือเปล่า ตรงปกเหรอ มิ้นไว้ใจได้เหรอ แปลว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าตั้งแต่วัยผมขึ้นไป Gen X เนี่ยยังกลัวอยู่ซื้อตู้เย็นต้องไปเห็นของ แต่คนกลุ่มผมลงไปเนี่ย ถ้าผมเคยซื้อครั้งแรกแล้วนะครับ ครั้งถัดไปให้ผมซื้อทีวี ผมเริ่มไม่กลัวแล้ว วันนี้ผมก็ไปดูทีวีมาอีก ถ่ายรูปรุ่นมาเลย และสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น บนโลกยุคปัจจุบันนี้พอผมได้รุ่นปุ๊บทำไงครับ search ยี่ห้อ search รุ่น เทียบราคา เทียบเสร็จ สมมุตินะ ของเดียวกันเลย คุณฟังพอดแคสต์ผมมานาน คุณต้องหาจุดนี้ให้เจอนะครับ ถ้าทุกอย่างที่คุณขายมันเหมือนกัน แล้วลูกค้าจะเลือกซื้อคุณจากอะไร ไม่ใช่ราคาเสมอไปนะ ของบางอย่างสมมุติว่าซื้อของ 30,000 กับคนขายของ 32,000 แพงกว่า 2,000 นะครับ แต่คุณให้บริการที่ดีกว่า คุณมีรีวิวที่ดูดีกว่า หน้าเว็บไซต์คุณดูน่าเชื่อถือกว่า และ คุณเพิ่มคุณค่าบางอย่างกับลูกค้ามากกว่า ข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ ในเชิงการตลาดที่ผมย้ำเสมอว่าหาจุดเด่น ที่แตกต่างอย่างชัดเจน ที่ไม่ใช่ราคา ถ้าคุณทำสิ่งนั้นได้ คุณให้พนักงานคุณ ตอบแชทลูกค้าอย่างรวดเร็ว ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ ไม่ได้เน้นแต่ปิดการขาย แต่รู้สึกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง แล้วลูกค้าสบายใจ เมื่อกี้นี่เองก่อนจะมาอัดพอดแคสต์นี้นะครับ ผมกำลังจะซื้อของอย่างหนึ่ง ไม่บอกของแล้วกันนะ ร้านหนึ่งสมมตินะ ขายของ 100 บาท อีกร้านหนึ่งขายของ 60 บาท ผมไม่กล้าซื้อของ 60 บาท เพราะว่าไม่มีรีวิว ไม่เคยมีคนซื้อ ผมกลัวมากๆว่าจะเป็นของถูกที่ผมจะต้องตีกลับ เพราะฉะนั้นผมจะยอมซื้อของราคาที่มันแพงกว่านิดหน่อย แต่ผมทักแชทแล้วร้านค้าเขาตอบ ให้บริการที่ดี การบริการในยุคนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเห็นหน้าอีกต่อไป และถ้าคุณยังไม่เข้าใจการขายของบนโลกออนไลน์ ขอให้เริ่มต้นด้วยการซื้อของบนโลกออนไลน์ ลองซื้อดูครับ เผลอๆคุณจะติดใจ มันจะเกิดอาการนี้ครับ อยู่บ้านเงียบๆ แต่ช็อปเพียบตลอด มีของมาส่งทุกวัน และคุณจะรู้สึกว่าชีวิต มันมีเวลาเหลือเฟือ เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้เวลา ไปกับสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าโลกออนไลน์ โอกาสในการเลือกเป็นของคุณ โลกออฟไลน์ คุณต้องพาตัวไปเลือกสิ่งที่เขามีอยู่อย่างจำกัด โลกออนไลน์คือคุณนั่งอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก นั่งอยู่ริมทะเลก็ได้ คุณก็ซื้อตู้เย็นซื้อทีวีแบบผมได้ แล้วคุณล่ะครับ ผู้ฟังทุกคนวันนี้อยากให้เป็นตอนเบาๆนะ ตอนที่แล้วเครียดมาแล้ว เคยซื้ออะไร ที่ใหญ่หรือราคาสูงๆกันบ้างไหมครับ ช่วยเขียนมาเล่าให้ฟังหน่อย คุณเคยซื้ออะไร ประสบการณ์เป็นยังไง ราคามัน range เอา range ก็ได้นะ เกิน 10,000 เกิน 100,000 เข้าไป ผมอยากรู้ว่าผู้ฟังของผมเนี่ยเคยซื้ออะไรกันบ้าง ที่มีมูลค่าสูงๆ ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะซื้อ คุณต้องเห็นของก่อน แต่ตอนนี้คุณซื้อแล้ว คุณอุ่นใจแล้วนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อยในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะฟังใน Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า Podcast ก็ตาม ผมอยากได้รับคอมเมนต์ ผมอยากได้รับ feedback ครับว่า คุณมีประสบการณ์อย่างไร กับการซื้อสินค้าบนโลกออนไลน์ที่คุณ ไม่เคยคิดว่าคุณจะมี วันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสุกุลจาก Minted Academy สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ